สวัสดีค่ะต้นหลิวลำเพลิน Official กับ นุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official
มื้อนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน รับบทเป็นผู้ใหญ่บ้านนะกับพี่เก่ง
นี่นี่นี่บ่นี่ผู้ใหญ่บ้านของแท้
ไปถวายเออนี่นี่เจ้าบ้านเจ้าบ้าน โอ้ย เอ๊ะเป็นตานักดีแท้ อันนี้เป็นหยังก่อ
อันนี้เป็นบาทเลย
ผู้ซอย
เฮรัญยิก
เฮรัญยิก
ในชุด
เออ ไปพี่น้องเฮาก็แห่แบบบ้านๆเฮา กำลังสิเอาต้นเงิน ไปถวายกัน
บัวบัวพี่หลิวถือกล้องพี่แพรถ่ายรูปสวย เป็นให้สวยกว่าพี่แพร
พี่นุกเกอร์ถ่ายสวยกว่า ให้พี่นุกถ่าย
เอาแนวนอนเนาะค่ะ
แนวนอนล่ะมันจังมันเนี่ย เอาไก่ก็นั่นก็ได้เด้อบ่ให้มันเห็นรองเท้าเอาไก่ก็นั่นก็ได้
อึบ
นี่อันหันข้างเขากันชิดก็นั่นเลี้ยงแถวไหมแถวบางงามเอาไหมเอาไหมแม่ เลี้ยงแถวเออบังกันตัวน่ะ หันข้างเอากัน
แม่มีแกน
เอาละค่ะหนึ่งสอง
อ่าถ่ายรูปก่อนจักหน่อยพี่น้องเอา
หนึ่ง
ต้นเงินไปถวาย
มาแม่กบ
เอาไหมเอาไหม
เห็นบ่เบิด เอาละค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
มองกล้องเด้อ
แม่ได้ให้ลองไทยเดียวก่อน
โอ้ยซอยจมซอยจมนักนักนัก
ให้พี่เก่ง
เออพี่เก่งถือไว้เออเออเออ
เออพี่
นี่เบิ่งปุระเบิ่งป้ายจากบ้าน ฮักน้องเกิดเก่งกับบ้านฮักน้องฮักแพงนี่ต้น
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอ
โอ้นะมาเงินเอา มื้อแลงพุ่นล่ะหูยอดเงินจะค่อยไปซื้อเลขเฮาค่ะพี่น้องเพิ่นสินับเงินให้อยู่ เพิ่นว่าเพิ่นสินับเงินให้อยู่จุๆไว้ ผู้ถ่าซื้อเลขก็ถ่า นี่ พุ่นน่ะอันนี้ญาติพี่น้องเฮา แห่เองเอาฟ้อนฟ้อนฟ้อนเออ
นี่แหละ
เอาพี่นุกเกอร์ร้องเพลง
รถจะมาได้แห่
เอาเงินเฮียเงินเฮียเอาเงินได้นั่น
แห่แห่
โอ้ แบบบ้านๆเฮาพี่น้องก็ย่างเข้าโบสถ์
อ้อมบ่หนูแม่คุณคือมาขึ้นมา บอกเพิ่นเปิดแต่โดนๆเพิ่นก็บ่เปิด ลำโพง
<laughs> ร้องเพลงเอาเอง ร้องเอาเองแล้วเนาะเพิ่นบ่เปิดให้เนาะ เออนั่นมันตีของให้แล้ว
บอกเข้าไปเลย
นั่นเด้เพิ่นเพิ่นพายางบ่เท่าน่ะ
ไปย่างผ่านเลยน้องเคียงไปเลยเรื่อยๆเลย
พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นไทบ้านเพิ่นกำลังมาพี่น้อง อันเขาเอิ้นว่าประเพณีบ้านไผบ้านมันเนาะเออเอามวนมวนในใจพะนะว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาพี่มาพี่ มาทางพี่โอ้ยเออเออเออวนผิดทางวนผิดข้างพี่น้อง
เดี๋ยวชวนเก๋เลยจ้า
เอามวนแล้วบาทเดี๋ยวจังซี่ก็มวนแน่ เอาพี่น้องกะวัฒนธรรมประเพณีบ้านไผบ้านมันค่ะพี่น้องวิอันวิธีพิธีการก็สิแตกต่างกันออกไปเบิ่งเอาเฮา
ว่างานกับบ่
เออนั่นพาอีแม่มวน ว่าน่ะ
ยังบ่เห็นนาย
เออ
รักประเด็นก็บอกบ่เห็น ใจ ดอกเจ็บใจร้าย บ่เห็นได้
จังซี่ละเขาจังว่าของหมอลำเนาะร้องเองล้วนแล้ว
ว่าแล้วต้องสิได้ไหมดอกว่าคน เสียไปเดินล้างตามหอนสมุเว้นแล้ว ยังแนมหาบอกพอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเซ็นมาแทนจะรอภาพบ่อยากเห็นทัดมาพอ อายมารอ ไอ้น้อยอยู่ข้างเด็ก
ถ่ายคลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวให้น้องแน่ โอ้มีหอดโหบัดเดี๋ยวเอา
นัดกันอยู่ข้างไกล
เฮ็ดดีแท้
นัดกันอยู่ข้างไกลเลยเลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เออ
อะเด้งดึง
เออเออ
อะเด้งดึง
เออเฮ็ดไป
อะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
เออ
ตกแต่เรื่องอายกูแล้ว
สะออนเด้เนาะ
กูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วแต่เรื่องไอ้แล้วไอ้คนเรา แต่เราเขา
พี่น้องกล่องสั่นในเด้อยังถอยหลัง
ดูอยู่ข้างเด้ง
ทั้งเฝ้ายัง อยากให้พี่น้องเห็นทั้งหน้า
สัญญานะ
อย่าเฝ้าไล่ตาเด้อ
บอกเห็น อาย
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเดี๋ยวมือแรกสิบ่มีเสียงเด้
สามรอบแล้วหนึ่งรอบแล้วครับ
สามรอบแล้วเด้บ่
รอบละเพลงรอบละเพลง รอบละเพลงบ่
เออรอบละเพลง
จบแล้วไปรอบนึง
หนาโป๊กไข่หนาโป๊กก่อน
วนไปทายผู้นึงแดดซ่องหนาขาวให้มันอ้อมไปมหันขาวดู อันนี้ย้อนแสง เอ๊ะบรรยากาศวัดเฮาพี่น้อง
ก่อนให้ดอก เดี๋ยวให้ดอก
เออบ่เคยเห็นด้วยกันเอาจังซี่ก็ม่วนสวยเนาะ
หนึ่ง
โอ้แม่โอ้แม่โอ้แม่
หนึ่ง
โอ้
สวัสดีคร ไฟดับ
ไฟดับพี่น้องเครื่องเสียงเปิดบ่ได้ไฟดับ
ไฟดับเดี๋ยวไม่เปิด แค่ได้ดอกเอา
แห่ได้ดอกจังซี่นะบอลนั่นก็ร้องเอง เอาท้ายโป๊กท้ายโป๊กนี่แดดงามบ่นี่
เงี้ย
อ่ะเฮียเฮียเฮีย
เงี้ย
ท้ายท้ายโป๊กให้บินุกเกินท้ายโป๊ก
หนึ่งสองสามโอเค
มันก็มืดแท้
โป๊ว่างหันนี่เบิดเลย
อีกรอบนึงอีกรอบนึง เอาผักลองเพลงไปไปสักก่อน เมื่อยมือแรกสิบ่มีเสียง
เด้งดึงเด็ด
เด้งดึงอ้อมวัดจังเลยมื้อเนี่ย เออ พี่น้องเมืองคลิปก็ได้บุญน้ำกัน ได้แห่ต้นเงินอ้อมโบสถ์น้ำกัน
มาแล้วอันนี้ คนเจ้าสู้
โอ้เพลงแห่ไหม
เดี๋ยวตั้ง เอาอีกกล่องอยู่บอก
ถ่ายให้ครบแปดให้เธอไปอาบลงของเธอ ไม่อาบเลยหรอ
มวนแล้วพี่น้องได้บุญไปพร้อมกันเบิ่งไปกับสาธุอนุโมทนาบุญไปน้ำกัน
เบิร์ดแล้วแบบ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพกับพี่น้องค่ะคายอ้อเด้อค่ะเพิ่นใหญ่มือฉายได้เป็น จาก
จอน
คายอ้อคายอ้อเปลี่ยนมือจากมือได้เป็นมือใดก่อน
ใช่อ้อเปลี่ยนจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ
บ่แม่นสิบเก้าอยู่บ่ บ่แม่นสิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดหรือสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบหยัง
ลืมแล้วเมื่อกี้ลืมแล้ว
ลืมแล้วคือกัน
มันคุ้นจริงกับยี่สิบแปดไง สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคม
ติดตาม
มายาง
คายอ้อเขา
เราที่ใช่วะเนี่ย
คายอ้อฉายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากน้ำกัน
หนึ่งสอง
เอา อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไป หนึ่งสองสาม
คนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น ต้องเย็นให้พอ ไม่คืนว่าต้องเย็นให้ ป่า ได้ได้ว่าขอเมื่อย
เฮียนเพิ่นก็เลยได้มวนน้ำเห็นบ่พุ่นอ่ะ เพิ่นก็เลยได้หันมามวนน้ำ
เคยเห็นเกิดมา
เออ เนี่ย แม่ครัวอยากหิวน้ำ
แต่ที่รู้ว่าอะไร
ไป
เป็นไป
เขาจากรอบแล้วดิรอบสุดท้ายแล้วเนาะ
รอบสุดท้ายแล้วนี่
นี่ผลมีคนฝาลังบนท้ายคลิปไปด้วย เออ โอ้ย พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะอีแม่ร้องเอง เออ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 เราเต้นแล้วพุ่น
ไป
เสียงเป็นสายเสียง
ดอกก็ยังตามหาเลี้ยวไปถึงชิงช้าก็ยังตามหา
สะออนอะไรร้องเอง
ยังเจ๊นำตะแกนจะรอ
โอ้เขาเขาสามแล้วไปเขาไปใส่บัดนี้
หากบอย สามแล้ว
โอ้ไหนเขาไปถวายก่อน เอ
ไปคืนคืนคืนหนูไปคืน
อ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนขอบคุณทุกการรับชม ทุกยอดวิวทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ